ไปเที่ยวแม่ฮ่องสอน
อืม
หมู่บ้านรักไทย แล้วเหมือนแบบ พอนุกถ่ายหนังก็เลยไม่ได้ไปใช่ไหม พี่ก็เลยปรึกษากับน้องปายว่างั้นก็รอไปพร้อมกันเพราะว่าเดี๋ยว
อืม
มันอะไม่งอนใครหรอกมันงอนปายมันจะว่าไป ไม่ไปไม่ชวน
ใช่ ขนาดไปออกทริปยังเกือบไม่ได้ไป
ขณะออกที่มันเกือบไม่ได้ไปเลย มึงไปบอกยังไงไปมันทำให้มึงไป
บอกว่าเดี๋ยวไป survey ก่อน
แล้วว่าไงอ๋อได้
ทุกคนค่อยไป
ไม่ใช่ไปบอกเขา20 โลเหรอ
50 โล
เหรอ
แต่มันก็เกินไปประมาณ100 โล
เฮ้ย100เลยเหรอ
100ดิชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่ง
นั่นแหละพี่ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ไปหรอกไป เรารอไปพร้อมนุกดีกว่า
แสงสองตาเป็นสัญญาณของวันใหม่
ทางไปทางแก้นู่น
จะจามอะไรก็กลัวเป็นโควิด
จามอะไรเขาทำกับข้าวสาวไปปิดประตูนั่นน่ะ
<coughs> มาพี่สาวเสร็จแล้ว
เยี่ย
ไม่ว่าจะหน้าตายังไงพี่ออนก็ต้องเป็นคนกินนะครับ
มองไปได้
พี่ คุณแม่ออนพี่สาวแล้วก็พี่อิ๋ว ตอนนี้เขากำลัง ทำร่มให้
โอ้ นี่ไง ปิดแล้วคืออยู่ดิแบบ
จากเมื่อกี้เรานอนหลับแม่
ทำอยู่ไหนในนั้นเหรอ
นอน เราง่วงนอนร่างกายต้องการพักผ่อนรู้ไอ้โจระบายไประบายมาเราก็หลับ แล้วเมื่อกี้
โอ้ มันคือบลาสู
ก็เข้าไปประชุมสิงห์มิวสิกเมื่อกี้เขาจะให้ผมลำ
ผมก็เลยเดินออกมา
ก็เลยว่าเดี๋ยวขออนุญาตไป กินกาแฟก่อนนะครับ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม เนี่ยไม่ใช่ของเรา Google เหรอเนี่ย ก็ถือว่าทำให้ น้องๆทุกคนกิน
แล้วไปเอาของเขามาเล่นทำไมไป
ไม่รู้เห็นมันน่ารักดี
โอ้ยอยากจะทำ
เอา ไป เอาอนามัยบ่มีเลยกูเป็นผู้ซิมมาดิเดี๋ยว
ผมเนี่ย
อิ๋วกูเป็นผู้ซิมวะเนี่ยกัดกวักบ่นึงว่า
ว่าหน้าตาสวยผม
ดาตาเสยพร้อม
ไม่ได้ ถามมีกรรไกรไหมมีมีดไหม
ไม่แล้วกูเป็นผู้ชิมวะเนี่ยแล้วก็กัดกวักกันไกลไม่มีเลย
นี่ไง
พี่สาวอิ่มแล้วพี่สาวอิ่มแล้ว
เอาละ
อ๋อพี่ออนยังไม่ทานข้าวใช่ไหมคะพอดีเลย
หิวข้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่
พี่ออนชอบกินดิ
เอามันก็ออกทั้งขางกันสั่นไป ง่วงง่วง ง่วง
อู้เจ้าก็ใส่หลายโพด
โอ้ยใส่สีอื่นน้ำแน่ห่วยแม่ข่อย
เอา โอ้ย
พี่พอข่อย
ดีใจ
การ์ดอีกเรื่องวันนี้ยุ่งกูว่า เอ็ดให้กูกินไปแล้วการ์ดไปเออนั่นยุ่งนั่นทำทางไม่พ้นเห็นเอาไม่ให้เห็นหรอกบายไม่ให้เห็น แม่ก็ไม่เห็น
นี่ไงเพื่อแม่เลยแม่ชอบสีฟ้าเหลืองใช่ไหมล่ะ
บอกไปเดี๋ยวเข้านะเอา ก็สิได้กินทั่วบีมาแล้วไหม ไม่ ลักษณะแบบนั้น
เอามันเสียบดิ แต่ว่าอยากกินปันไดดอก
แต่หนาไม่เป็นอย่างนี้ก็
เนี่ยแม่ชอบกินอันนี้ใช่ไหมล่ะ
แต่เม็ดเม็ดก็สวยนะ
กูเห็นเขาทำมันทำไมดูดีกว่านี้วะ
มาร์ชเมลโล่
นี่ว่ะปกยอนมากด้วยเนี่ย
หมดแล้ว อันนั้นไม่
มือกับว่ามีเด้ โย
ชอบ
เอามือสดๆนี่ละอยู่เออเอา
อ่า
จะเสียออกปลาแรมปลาแรม
เออเอา
ไปต้องป้อนไปต้องป้อนพี่อ่อนนะ
ถุงอันบีบถุงบีบครีมกับ
อ๋อ
ถุง โอ้โชคดีอยู่มีซ้อนโอ้
เอาอยากชอบเอาไปกิน
อ๋อเหรอถุงบีบครีมกันเอาปากกัดเนี่ยถุงมือกับบ่มีอยู่โอ้เอาซ้อนตักเลยวันนี้โอ้ คันแม่มันวันนี้ยุ่มเลยเนาะ
ติดอยู่แล้วเรียนอยู่เดี๋ยวทีนี้
เออเรียนอยู่แล้วก็ปึ๊บแล้วก็มาจับอันนี้มาใส่ให้ไหมตัว
ไม่อนามัยเราเป็นอนามัย ชอบกินรสช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ครับ
อ๋อได้หมดค่ะ
ช็อกโกแลตแล้วกันเปิดแล้ว
พาหัวจะถามอยู่ใส่ไปตั้งหลายอย่างแล้วหัวจะถามมันนี่ละ
ไม่ถามแม่สักค
มันบ่มีหม่องว่างแล้วนะ
ว้าวเฮ็ดไปอ่ะ ป้าหัวจะถามมันเดียวเลยละเด้อถาม
เดี๋ยวกินเลยแล้วกัน แต่ถ้ากินให้มันได้อรรถรสต้องกินคำใหญ่ๆเลย
หันมาและบัดนี้
หันกล้อง
งานไม่น่าเข้า ไม่น่าเข้าเลยอยู่ไหนอะฉันอะเอาอยู่นี่
มองไม่ค่อยเห็นอะ
ไปอย่ามาป้อนเดี๋ยวแม่กินเองได้ลูก
ำอ๋อเฮียเฮียเฮีย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มุจำว่าเป็นข่อยมุจำว่ารู้ดอกเด้อมือเนี่ย คันว่าอันเจสิงกับมาแย่ดังจะมาอาบอะไรเขามาป้อนเค้กมาเนี่ย
นี่ครับ เนี่ยเขายังบอกเลยน่าอร่อยจัง
มา
ไปให้เขียนชุดแม่ด้วยลูก
นี่ไงนี่ชีสันนี่โทนเดียวกันเลยเห็นแม่ใส่ชุดนี้มาปุ๊บ โทนเดียวกันคือพี่บุ๋มมาดิครับมาก็ดีแล้วมากินครับเค้ก เดี๋ยวรอก่อนพี่บุ๋ม
สวัสดีบุ๋ม
สวัสดีค่ะพี่อ้อม
โอเค
พี่บุ๋มรอก่อน
อ๋อ
พี่บุ๋มชอบสีชมพูเหรอ
สวัสดีค่ะ
พี่ก็ล้างบุ๋มอยู่วันเกิดก็ยังไม่ให้บุ๋มเอา
เอาพี่วันจำได
ไม่
จำได้ยังไม่ให้ของขวัญบุ๋มเลยเอา
้
เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้ใหม่
นี่ไง ขอบคุณค่ะพี่ สวัสดีทุกคนนะคะ
ไม่ต้องกลัวว่าพี่บุ๋มจะไม่ได้กิน
ป้า
ต้องกินใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เอาลองพอกินอันนี้ก่อนน้อง
คนดูกี่คนเอาไปซื้อฮานอยก่อน
กินอันนี้ก่อน
เอ้าทำไมมาเป็นแบบนั้น
อร่อยอยู่ไป อร่อยอยู่อร่อยอยู่
ค่ะพี่พร
น่าทานมากคนนั้น
น้องบีอะไรทักมาอยู่
ไปเห็ดมันก็น่าทานอ่ะละ ขันลองอยู่เห็ดเบิ่งดู
แล้วมีน้ำแล้ว โอ้เดี๋ยวนี้กำลังจะ
ไป
หืม
อิ๋วประชุมหรือยังประชุมไป
เนื้ออร่อยอยู่ไป
เอาอย่าขึ้นพวกเขา
ติดให้เองไงพ่อออกทริป
พี่ออนไปประชุมก่อน
เอ้า
อย่าเพิ่งนี่มารอนี่ก่อน
เอาประชุมอยู่ประชุมแล้วแหม
ผมเข้าไปประชุมแล้วเมื่อกี้
เหรอไปไม่เข้าเหรอลูก
เข้าไปแล้ว
เขาบอกว่าอะไรนะ92จ่ายครึ่ง
อร่อยอยู่อร่อยอยู่
เสียใจด้วย
92จ่ายครึ่งก็เลยไม่ซื้อเลยเห็นไหม
เนื้อมันไม่จืดอ่ะ
มันได้ครึ่งเดียวเนาะ
ก็เลยซื้อลอตเตอรี่
นี่แหละ
เอา
ได้ลอตเตอรี่ไง
อันแรกอ่ะยังไม่ปีฝีมือไง
อร่อยไหม
อันที่สองเริ่มสวยเห็นไหม อันแรกว่า ไม่ต้องเอาเค้กอันนี้มาเนี่ย
สุขสันต์วันเกิดนะคะน้องกูเกิลเป็นเด็กดีของ
ให้น้องเนี่ย เออ
พ่อโอนะคะกับคุณแม่เนี่ยพี่ปายนี่ลงทุนซื้อเค้กมาเองเลย
เออ
แต่นี่หนูก็ทำเอง
ซื้อเค้กมาแล้วทำให้น้องกูเกิลเองเลยนะเนี่ย
เออ เออ
ดีใจไหม
ดีใจ
เออ
กินให้หมดนะเดี๋ยวสลับกันดีกว่า
ใช่ อันนี้หนูทำให้พี่ปาย
เอ้ยเดี๋ยว
เอาสิกิน กินเลยไป อุ้ยชอบ เอาไปเร็วๆกิน น้องไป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 จะกินแล้วนะคะทุกคน
เห็นร่องตรงข้างล่างไหม เห็นร่องตรงข้างล่างไหมคือน้อง Google เลียไปหมดแล้วนะ
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
อร่อยไหม
อร่อยไหมเออเอาน้องยังกินของปายเลยปายกินของน้อง
ใช่
น่ารักจังเลย
เอากิน <laughs> ชอบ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 
กูเต้นได้ใจมากพี่ว่า
ชอบ
แลกกันด้วย
มากินให้หมดน้องปายจะกินให้หมดนะคะทุกคนน้องปายจะรีวิวกินนะคะ นี่แหละค่ะ
อร่อยไหม
นี่แหละปายแม่จะสอนอะไรหนูเวรกรรมมันมาเร็ว เวรกรรมมันมาเร็วนะทุกวันเนี้ย
นี่ไงเขาบอกว่าทำอะไรก็ได้อย่างนั้นผลดีก็ตอบแทนแล้ว
ใช่ เนี่ยเห็นไหมปายมอบความอร่อยให้แม่ปายก็ได้รับความอร่อยไป
อร่อยมาก อร่อยไม่เหมือนเพื่อนด้วยเมื่อแล้วมันเรียกจนเบิดเหรอ
กินแต่ครีม
แม่ขอบคุณมากเลยนะที่ปายมอบความอร่อยให้แม่
รับอีกไหม
Google ก็เลยมามอบความอร่อยให้ปายต่อ
ไหนมานี่เดี๋ยวเอาให้แม่ออนกินใหม่ไหม
อุ้ยมัน
ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็มาทำเค้ก เรื่องในวันเกิดน้อง Google
เอาเช็คเขามาเลย เจ้าของเขายังไม่รู้เลย
โอเคครับนะครับเป็นวันเกิดน้อง Google นะครับในวันนี้แล้วก็ ฝากงานหน่อยฝากงานหน่อยวันนี้ออฟสเตฟาเต็มวงนะครับ
วันนี้นะคะน้องออฟเซตฟัสเต็มวงนะคะ ก็ฝากน้องหน่อยนะคะงานแรกของน้องฝากให้กำลังใจน้องด้วยนะคะแล้วก็มีบัตร stream ไลฟ์สดด้วยนะพี่แชร์ไปแล้วแหละหน้าเฟซนะคะ ถ้า น่าจะมีคนเข้าไปเยอะแล้วแหละ
บัตรเต็มแล้วบัตรหน้างานเต็มแล้วเหลือบัตร stream
แต่ว่าบัตรหน้างานเต็มแล้วนะคะเหลือแต่บัตร stream ไลฟ์สดนะคะวันนี้ก็ฝากให้กำลังใจน้องออฟเป็นงานแรก ให้กำลังใจไปแล้วแหละเนาะภายในบ้านก็ให้กำลังใจไปแล้วแล้วก็ฝากพี่ๆไปให้กำลังใจน้องออฟอีก
ใช่ ใช่ครับ
แรงนะคะ ฝากงานสิ่งเรื่องขอหน่อยค่ะ
สีไม่สีมาก่อนสีไม่สีมาก่อน
สิมิสิมาก่อนสิมิสิมาก่อนนี่วันนี้เขาประชุม
วันที่ 23นะครับเป็น
<laughs>
น้องปายสุดหล่อ ก็
งานรอในกลุ่มแล้วค่ะ
คอนเสิร์ตเป็นหมอลำนะครับในทีมหมอลำแล้วปายก็จะได้ร้องหมอลำในงานนี้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากบัตรของสิงห์มิวสิกด้วยนะครับบัตรหน้างานน่าจะเต็มแล้ว
ปักโค้งหน่อย
แล้วพ่อจะเปิดผ้าม่านกั้งนี่ แล้วก็มีงานของสิงห์เรคคอร์ด อะไร Back to อะไรนะพอร์ตBack to the Future นะครับเป็นโลกแห่งอนาคตนะครับมาดูกันว่าจะสนุกสนานขนาดไหนสำหรับคนที่มาหน้างานอย่าลืมใส่เสื้อสีสะท้อนแสงมานะครับ
ฝากงานแฟนด้วยพนักกาย พี่
เพราะว่าไปก็
ขอบพี่ฝากงานพี่สิงห์อะเนาะ
ฝากดู
ก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับฝากงานแฟนไง <laughs> ผู้บ่าวสิงห์ไง
ก็
ฝากน้องปายด้วยละกัน ฝากให้กำลังใจพี่ๆด้วยทุกคนนะคะ พามพามพามเอ็นดูพนไป รอดูแล้ววันนี้เป็นงานคอนเสิร์ตแรกของออฟเนาะเอาวันนี้แหละ
ใช่ครับผม